สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูกับตัวละครลับอีกหนึ่งเรือนนะครับเรือนนี้ผมต้องให้เครดิตกับลูกค้าเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาออเดอร์มานะครับฝากสั่งแบบอยากได้รุ่นนี้มากๆนะครับผมเลยขอแอบพ่วงมาด้วยนิดหน่อยนะครับวันนี้ถือโอกาสดีเลยหยิบมารีวิวเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับที่ซื้อไปแล้วเนาะยังไงลองคอมเมนต์นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง feedback โอเคไหมชอบไหมเรือนนี้นะยังไงฝากด้วยเนาะก็วันนี้เราจะไปดูกับ Tissot Ballade Powermatic 80 Silicium นะครับซึ่งออกตัวก่อนเลยนะครับพอมาถึงมือปุ๊บเนี่ยพอผมเห็นสเปคพอเห็นราคาเนี่ยกับรูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยผมบอกเลยเรือนนี้แค่แบบหน้าปัดเนี่ยโคตรคุ้มละนะครับคือเอาจริงๆคือหน้าตาเนี่ยคือดูดีมากแถมไม่พอเป็นขอบหยักที่แบบไม่คิดว่า Tissot จะมีในรูปแบบของขอบหยักด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดต่างๆกันต่อไปนะครับก่อนอื่นผมพาไปดูในสเปคกันก่อนแค่สเปคเพื่อนๆก็ช็อกแล้วนะครับกับราคามันมา เราไปดูกันเลยตัว case size เนี่ยอยู่ที่39มิลนะครับ lug to lug อยู่ประมาณ47นะครับความบางเรือนนี้มาเพียง 9.7 มิลเท่านั้นค่อนข้างบางหูสายใช้เบอร์20ด้วยนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวเรือนนี้จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง Powermatic 80 นะครับเป็น Silicium ด้วยนะครับเป็น silicon balance spring ด้วยนะครับแล้วก็ไม่พอนะครับเรือนนี้เป็น chronometer ด้วยนะครับราคาป้ายของเรือนนี้นะครับพูดได้แบบอย่างภาคภูมิใจเลยนะครับอยู่ที่ 33,200 เท่านั้นเองนะครับบ้าไปแล้วนะครับก็เครื่องอย่างเทพนะครับเดินตรงมากมี Certified Chronometer ด้วยนะครับนี่คือป้ายของเขานะครับ นี่ 33,200 นะครับบวกกับ ตัวนี้นะครับว่าเป็น chronometer แน่นอนนะครับ chronometer คืออะไรมันจะอยู่ในนาฬิกาที่อยู่ในแบบระดับสูงนิดนึงก็คือว่าเครื่องของเขาเนี่ยจะถูกรับรองมาแล้วว่าเดินตรงนะครับเดินตรงนี้ไม่ใช่ว่าเอาไปทดสอบแล้วมันเดินตรงนะเขาจะเอาไปทดสอบในหลายๆรูปแบบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิความดันความกดอากาศรวมถึง สถานะต่างๆที่มันถูกแบบ ใช้งานแบบสมบุกสมบันนะครับเราจะถึงจะได้ไอ้ Certify ตัวนี้มานะครับซึ่งอันนี้บอกเลยว่าถ้าเป็นแบรนด์มิโดก็ขั้นต่ำก็อยู่ประมาณ 4-5 หมื่นแล้วนะครับในนาฬิกานะแต่เรือนนี้มาเพียงแค่ 33,200 นะครับ อ่ะต่อไปอันนี้ยังไม่ใช่ที่สุดของเรือนนี้นะครับต่อไปผมพาไปดูในหน้าปัดของเรือนนี้กันนะครับก็หน้าปัดเนี่ยถ้าเราดูในหน้าปัดชัดๆเนี่ยมันจะเป็นหน้าปัดที่ถูกออกแบบมาให้มีความละเอียดสูงนะครับตัวนี้จะใช้ชื่อ Ballade นะครับก็คอนเซปต์ของคอลเลกชันนี้ก็คือว่าเขาจะ เน้นหน้าปัดที่มีความละเอียดสูงหรือว่าง่ายคือมันเป็นหน้าปัดแบบชนิดหนึ่งของหน้าปัดแบบกิโยเช่นะครับก็ถ้าพูดถึงหรือว่าถ้าเกิดเราได้ยินคำว่ากิโยเช่เนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งในรูปแบบหน้าปัด มันจะมีหลายแบบเหมือนกันนะครับของทางกิโยเช่เนี่ยที่เป็นภาษาพูดกันเนี่ยนะมันก็จะมีหลากหลายแบบนะครับแต่เอาคร่าวๆก็คือว่ามันเน้นหน้าปัดแบบมีความละเอียดสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในรูปแบบของกิโยเช่แบบหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราดูในหน้าปัดในใกล้เนี่ยเราจะเห็นรูปเส้นโค้งซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่นะครับเหมือนแบบเป็นท้องแบบของปลานะครับแล้วก็ซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเป็นเหมือนแบบ เป็นแบบ sunburst แบบโค้งๆแล้วก็ทับซ้อนกันนะครับอันนี้คือหน้าปัดแบบหนึ่งของกิโยเช่นะครับซึ่งเอาจริงๆก็คือในหลายๆแบรนด์หรูๆต่างๆเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์ที่แบบ high-end จริงๆสุดจริงๆเกี่ยวกับหน้าปัดละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีการรับรองว่าหน้าปัดแบบนี้เป็นการทำแบบกิโยเช่ที่ใช้มือทำแต่ถ้าเกิดเป็นในแบรนด์ mass หรือว่าเป็นแบรนด์ Tissot อะไรเงี้ยพวกนี้จะยิงด้วยเลเซอร์หมดละนะครับแต่การที่เขาทำออกมาเนี่ยงานของเขาเนี่ยก็ต้องมีความละเอียดด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้บอกเลยเพียงแค่หน้าปัดเนี่ย เนื้องานความพลิ้วไหวของการโดนแสงเนี่ยผมว่าเรือนนี้สุดจริงๆนะครับแล้วก็บวกกับหน้าปัดที่มาในโทนสีแบบสีมืดอะสีออกแบบสีดำแอนทราไซต์สีดำเลยนะครับตัดกับตัวขีดต่างๆนี่ที่เป็นสีเงินเนี่ยเวลามันโดนแสงต่างๆเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าเรือนเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีโทนสีออกแบบสีดำสีเดียวเนี่ยแต่หน้าปัดการออกแบบหน้าปัดการทำขีดเป็นรูป ตำแหน่งต่างๆการทำเข็มนะครับการทำตัวเลขในตำแหน่ง12ตำแหน่ง6ที่เป็นเลขโรมันเนี่ยผมว่าได้เลยบอกได้เลยเรือนนี้เป็นเรือนหนึ่งที่ไม่ว่าเราจะหยิบใส่มาตอนไหนอยู่ในยุคสมัยไหนจะส่งต่อให้ใครบอกเลยเรือนนี้ไม่มีทางเอาแน่นอนนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่ามันเป็นเรือนหนึ่งที่น่าจะอยู่กับนาฬิกาแบบคนที่แบบไม่อยากตามแฟชั่นอ่ะอยากได้นาฬิกาเรือนหนึ่งที่ดูคลาสสิกดูหรูอะไรประมาณนี้แล้วก็เดินตรง หรือว่าอาจจะต้องการนาฬิกาที่แบบใส่ยาวๆประจำเลยอะไรอย่างเงี้ยเดินตรงๆหน่อยนะครับเรือนนี้น่าจะเป็นเรือนหนึ่งที่เพื่อนๆชอบแน่นอนนะครับ อันนี้คือหน้าปัดคอนเซปต์ต่างๆของเขานะครับเราไปดูในตัวสายกันบ้างสายของเขาเนี่ยจะมาในรูปแบบของสาย 20 มิลนะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกับสายจูบิลี่ด้วยนะครับก็แน่นอนแหละนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าขอบออกมาแวววาวโดยส่วนใหญ่สายเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นตามนะครับโดยเฉพาะเรือนนี้นะครับถ้าเกิดเราดูสายเนี่ยมันจะออกแบบกึ่ง จูบิลี่นะครับถ้าเกิดเราสังเกตจูบิลี่จริงๆเนี่ยมันก็จะมีการเว้นระยะห่างของแต่ละข้อเนี่ยมากกว่านี้นิดนึงแต่เรือนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟิตนะครับก็ถ้าเกิดเรามองด้านข้างเนี่ยการให้ตัวของตัวสายนะครับมันจะค่อนข้างพลิ้วเลย เป็นรูปแบบหรือว่าเป็นลักษณะเฉพาะของสายแบบนี้แล้วก็เป็นสายแบบคล้ายๆจูบิลี่เลยนะครับแล้วก็ด้านข้างตัวเรือนเนี่ยการขัดตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นเน้นความเงาทั้งหมดนะครับแล้วก็ พอมาดูด้านข้างเนี่ยความเงาอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดูความเงาอ่ะนะครับตัวล่างตัวเรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับกับความเงาในส่วนของตัวเรือนเนี่ยมันจะมีความด้านออกแบบเงาเงาด้านๆอ่ะมันไม่ถึงกับการปัดด้านซะทีเดียวนะเพื่อนๆลองสังเกตดูมันจะออกแบบเงาเงาด้านๆนะครับซึ่งรูปแบบนี้ก็หาได้ยากตามนาฬิกาสมัยใหม่นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในแบบลุคคลาสสิกนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเรือนนี้ก็มีพร้อมหมดนะครับบานพับของเรือนนี้ก็จะเป็นบานพับแบบบีบแบบปีกผีเสื้อนะครับก็กดบีบออกมานะครับ แล้วก็ข้อต่อระหว่างต่างๆเนี่ยก็สามารถตัดออกได้ค่อนข้างเยอะนะครับจะมีข้อเล็กอยู่ในตำแหน่งสุดท้ายทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งเราสามารถตัดให้มันฟิตกับข้อแขนได้เลยนะครับ ฝาหลังก็เหมือนเดิมนะครับเป็นฝาหลังแบบการโชว์กลไกนะครับเป็นฝาแบบกดนะครับกันน้ำของเขาก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับอยู่ที่50เมตรนะครับก็แน่นอนครับตัวเรือนบางมาขนาดนี้นะครับการกันน้ำก็อยู่ในระดับที่โอเคอะไม่ถึงกับระดับที่แบบรับไม่ได้นะก็ไม่ถึงกับ100เมตรจัดๆนะครับก็50เมตรผมว่าเราก็ใส่ล้างไม้ล้างมือทำงานหรือว่าทำอะไรต่างๆเนี่ยผมว่า50เมตรนี่เหลือๆเลยนะครับเว้นอย่างเดียวคืออย่าลงน้ำเท่านั้นเองนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาตัวเม็ดนะครับที่ทำคราวออกมาลักษณะบางแล้วก็มีการปัดแบบเป็นตำแหน่งเส้นสายให้เหมือนกับในส่วนของตัวขอบหยักแบบนี้ผมรู้สึกได้เลยว่ามันมีความพลิ้วไหวแล้วก็มันมีความที่มันเล่น detail ค่อนข้างเยอะนะครับเรือนนี้ดูคร่าวๆเนี่ยเหมือนนาฬิกาที่จะมี detail เยอะละเอียดนะครับแต่เอาจริงๆคือถ้าเกิดเรามองโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็เป็นนาฬิการูปแบบหน้าปัดสีดำเรียบๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองมาทาบให้ดูนะบนข้อมือ 6.3 นิ้วนะครับกับนาฬิกา case size 39 lug to lug ประมาณอยู่ประมาณ47 มิลนะครับก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้ นะครับ ใครที่แบบกำลังมองหานาฬิกา case size ไม่ใหญ่นะครับไม่ต้องการแฟชั่นต่างๆชอบความคลาสสิกนะครับชอบนาฬิกาขอบหยักเป็นชีวิตจิตใจแล้วก็หาซื้อยากซะเหลือเกินนะครับเรือนนี้เป็นหนึ่งเรือนในคอลเลกชันที่ผมคิดว่าถ้าเกิด ไม่ได้รู้เรือนนี้จริงๆหรือว่าไม่ได้ลูกค้าไม่ได้ออเดอร์สั่งจริงๆเนี่ยยากมากนะครับที่ผมจะเห็นเรือนนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นรุ่นใหม่หรือว่าเป็น limited อะไรนะมันเป็นรุ่นที่ผลิตก่อน น่าจะประมาณปี2ปีมาแล้วนะครับแต่ก็เป็นเรือนหนึ่งที่ผมดูแล้วแบบรู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยเรือนนี้โดดเด่นแล้วก็หาตัวจับยากกับในราคาแบบนี้เครื่องแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ detail ดีเครื่องดีราคาดีด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรือนนี้เนาะก็เรือนนี้จะเป็น Tissot Ballade นะครับ Powermatic 80 นะครับซิลิคอน Silicium อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเดียวกันหมดนะแล้วก็เป็น chronometer ด้วยนะครับ ก็เรือนนี้ก็มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับไม่ต้องออเดอร์นะครับผมสั่งพ่วงมากับลูกค้าด้วยนะครับก็มีจำนวนบอกได้เลยว่าจริงๆอ่ะ ไม่อยากรีวิวเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมาน้อยแล้วก็เวลาเราออเดอร์ทีนึงเนี่ยทางบริษัทไม่ได้สต็อกไว้อาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแต่เรือนนี้ผมมีจำหน่ายแล้วนะครับมีมาในจำนวนจำกัดจริงๆนะครับก็ฝากเรือนนี้ด้วยนะครับใครมีอะไรสงสัยก็สามารถเพิ่ม QR Code ท้ายคลิปนะครับทักมาสอบถามหรือว่าจะสั่งซื้อเรือนนี้ทาง Shopee นะครับในรูปแบบการผ่อนชำระก็ได้นะครับสะดวกทางไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะครับใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามผมได้เพิ่มเติมนะครับก็วันนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ